Welcome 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 เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer วันนี้ Basgamer จะมารีวิวสินค้าชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจและพี่ได้ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ พี่รู้สึกว่าพี่ประทับใจมาก ก็เลยจะมารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันให้กับเกมเมอร์แล้วก็ให้กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพอดแคสต์อะไรประมาณเนี้ยที่อยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะนำเสนอเลย อยากจะให้ลองตัวพี่ใช้แล้วแม่งโอเค แล้วก็มีความสะดวกสบายมากๆใหม่ นี่เลย JBL Quantum TWS กล่องมันประมาณนี้ อันนี้ใหม่ล่าสุด เป็นหูฟัง wireless นะฮะ เจ้าตัวนี้นะฮะ นี่เจ้าตัวนี้ต้องเอาไว้ใกล้ๆหน้ามันจะได้โฟกัสทำไมถามว่าพี่ถึงตื่นเต้นกับไอ้เจ้าตัวนี้จังเลย เพราะว่าอย่างแรกนะครับ Quantum TWS นี้นะครับ เป็นหูฟัง wireless นะฮะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ใน พี ซี ครับ ปกติแล้วเนี่ยโทรศัพท์เขาจะต่อบลูทูธแบบธรรมดาใช่ไหมแต่ใน พี ซี เขามี dongle มาให้ด้วยครับ นี่เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูพอเปิดมาแล้วเนี่ยแอนแอน ทุกคนเห็นไหมเขาจะมีหูฟังและก็มี dongle ตรงนี้อันหนึ่งเอาไว้ต่อกับ พี ซี ครับ อย่างเช่นพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบมีมีสายเข้าใจไหมพี่ก็ใช้เหมือนกัน หูฟังของนี่ headset ของ JBL ซึ่งมันก็ wireless เหมือนกัน แต่บางครั้งเนี่ยเราก็แบบว่าเราอยากจะเล่นเกมชิลๆไม่ได้อยากเอามาเอา headset มาพาดหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเราก็มีไอ้เจ้านี่มาทดแทนครับ <laughs> มันเล่นได้เวลานานพอสมควรนะครับ ด้วยด้วยความที่หูฟังของเขาเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ของเขาอยู่ใช่ไหมแล้วแบตเตอรี่หูฟังคู่หนึ่งเนี่ยมันใช้ได้ แปด ชั่วโมง เคสของเขาเนี่ยก็มีแบตเตอรี่ใช้ได้ สิบหก ชั่วโมง มันรวมกันเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอดีก็คือ หนึ่ง วันเต็มๆเลย ถ้าถ้าฟังแบบตลอดเวลานะก็คือ หนึ่ง วันเต็มๆแต่ไม่ได้ฟังตลอดเวลาพี่คิดว่าโอ้โหอยู่ได้ยาวๆอ่ะชาร์จรอบนึงก็อยู่ได้ยาวๆอ่ะอย่างที่สองคือเสียงของเขาทุกคนเสียงมีความแน่นของเสียง แล้วถ้าอยากจะขับประสิทธิภาพของหูฟังตัวนี้ให้ดีขึ้นนะครับ ต้องไปโหลดโปรแกรมนี้ครับ JBL Quantum Engine เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีใช้มันเป็นยังไง แล้วก็รูปทรงหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โปรแกรมนี้จะทำให้หูฟังอุปกรณ์ต่างๆของ JBL นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ถามว่าไม่โหลดได้ไหมก็ได้ไม่มีปัญหามันก็ใช้ได้ปกติ แต่พอโหลดโปรแกรมนี้เข้ามาเนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพของเสียงของอุปกรณ์ต่างๆของ JBL ได้ดีขึ้นเอออีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบนะฮะกับหูฟัง wireless นี้คือมันเบามากๆ พี่รู้สึกว่าพี่พกพาไปได้ทุกที่อ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือหูฟังตัวนี้มีไมค์ในตัวครับผมเฮ้ยสำหรับสื่อสารกับเพื่อนแบบใน Discord อะไรประมาณเนี้ยก็คือได้พูดคุยกันแบบชิลๆเลย ข้ามขั้นไปอีกนิดนึง หูฟังตัวนี้ครับมี noise Cancelling Noise Cancelling ก็คือตัดเสียงรบกวนภายนอกเวลามีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรเงี้ยเราอยากจะโฟกัสในเกมมากเราเล่นเกม เอฟ พี เอส เปิดโหมด Noise Cancelling ครับมันก็จะไม่ได้มันก็จะตัดเสียงรอบนอกไปเลยนะฮะแต่ถามว่าหูฟังตัวนี้เราจะเอาไปใส่ออกกำลังกายได้ไหมออกได้ครับผมเพราะเขากันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ ครับก็คือกันน้ำในระดับหนึ่งอะแต่ไม่ใช่เอาหัวไปจุ่มน้ำแล้วก็แบบน้ำชกมาเลยนะก็คือกันละอองน้ำกันฝุ่นอะไรประมาณนี้เฮ้ยเฮ้ยโอเคไว้สำหรับคนที่ฟังเพลงตอนออกกำลังกายครับไอ้นี่ก็ใช้ได้ฮะและนี่แหละคือคุณสมบัติทั้งหมดนะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่พี่บอกแบบว่าบอกโดยรวมคร่าวๆให้ทุกคนนั้นลองซื้อแล้วลองไปสัมผัสดูแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่สัมผัสดูแล้วติดใจของแท้แน่นอนต้องมีนี่ด้วยสัญลักษณ์สแกน คิว อาร์ Code ของมหาจักรนะครับถ้าไม่มีมันคือของปลอมแต่ถ้ามีคือของจริงเน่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 สำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบายนะครับหูฟังนี้ตอบโจทย์ <laughs> แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วคนรีวิวเขาจะรีวิวประมาณสินค้าแค่ตัวเดียวใช่ไหมของแค่อันเดียวแต่อันนี้ สอง อันเลยเพราะว่ากู happy <laughs> JBL Quantum Stream นะครับ เป็นไมโครโฟนสำหรับเกมเมอร์จริงๆไม่ก็ไม่สำหรับเกมเมอร์หรอกสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพอดแคสต์เนี่ยก็ทำได้เกมเมอร์ก็ทำได้มันสามารถพกพาแบบโคตรสะดวกสบายนี่นี่คือรูปทรงมันฮะดำๆสไตล์ เจ บี แอล แล้วก็มันสามารถแบบโยกอย่างเงี้ยนะเนี่ยหมุนอย่างเงี้ยเออมันมันหมุนได้แบบรอบตัวอย่างนี้เลยแล้วไมค์ตัวนี้ครับก็เป็นไมค์ที่มีคอนเดนเซอร์สองด้านนะครับมันสามารถรับเสียงได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเบาเขาเรียกว่าสามารถเอาไปถอดเอาไปเสียบกับขาตั้งกล้องก็ได้เสียบกับอะไรก็ได้คือมัน adapt ได้เยอะควรที่จะมีเอาไว้เวลาพกพาออกไปข้างนอกอย่างเช่นเราจะไปเอ่อพอดแคสต์นอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจและเบามากด้วยนี่คือเบานี่คือเบาจริงเบามากครับแล้วเขามากับสายของเขาน่า เจ บี แอล ก็จะมีสายเอ่อสายถักของเขานะครับเป็นเป็นหัว Type C ด้านหนึ่งครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น Type A ซึ่งแน่นอนเป็นสีส้มเพราะว่า เจ บี แอล เขาจะมีจุดเด่นก็คือสีครับสีส้มเป็นเป็นสายถักนะฮะแล้วก็เป็นมาตรฐานครับเพราะว่าสายพวกนี้ก็จะไปต่อคอมพิวเตอร์ได้จะไปต่อกับ PlayStation ก็ได้หรือใครแบบนึกอินดี้อินดี้ไปต่อกับ Nintendo Switch ก็ได้ไปต่อกับ Dongle ของเขานะฮะก็ทำได้เช่นกันเฮ้ยไมค์ตัวนี้มี อาร์ จี บี ด้วยมีแสง อาร์ จี บี ครับใต้นี้เดี๋ยวพี่จะทดลองให้ดูแป๊บหนึ่งทดลองกันตรงนี้เลยแล้วกันเสียบกันตรงนี้ทดลองกันตรงนี้ง่ายดีใช้ได้แล้ว เนี่ยแล้วถ้าเรา mute ไมค์สีมันจะเป็นอย่างนี้ครับ mute ไมค์นะ เป็นไงวิธี mute ไมค์ก็คือข้างบนนี้ทุกคนเห็นนะสัญลักษณ์ mute ไมค์อยู่ตรงนี้เออก็คือสมมติว่าเราอยากจะ mute ไมค์ก็แค่กดที่หัวไมค์เนี่ย มันเป็นระบบสัมผัสครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนสี อาร์ จี บี ข้างล่างนี้ครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนในโปรแกรมได้ เอางี้ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของไมค์กันละกันนะครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหน โอเคครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม JBL Quantum Engine นะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับว่าวิธีการใช้มันยังไง ตอนนี้ผมกำลังเชื่อมต่อกับ JBL Quantum Stream แล้วก็ JBL Quantum TWS นะครับ ผมจะอธิบาย JBL Quantum Stream ก็คือไมค์ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ในโปรแกรมนี้ครับเราสามารถที่จะปรับ volume ของไมค์ได้นะครับไอ้นี่คือสะดวกสบายนะมาอันที่สองครับเราสามารถปรับทิศทางของไมค์ได้ครับว่าจะรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือรับทางด้านหน้าของไมค์ครับหรือจะรับแบบนี้ครับ สามร้อยหกสิบ องศาก็คือทางด้านหน้าและด้านหลังครับสำหรับพอดแคสต์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ผมจะกลับมา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับเพราะว่าจะได้รับด้านหน้าอย่างเดียวฮะเสียงก็จะแตกต่างกันสำหรับใครที่อยากจะปรับย่านเสียงของไมค์ตัวเองครับก็สามารถที่จะปรับได้นะฮะปรับได้ตามใจชอบเลยครับและอีกอย่างหนึ่งครับในโปรแกรมนี้เขาจะมีโปรไฟล์มาให้เราใช้ครับเป็นไงนี่คือสะดวกสบายมากนะครับแต่ผมจะใช้แฟลตอย่างนี้เลยแล้วกันครับเป็นเสียงมาตรฐานของไมค์นี้ไปเลยดีกว่ามาล่างครับก็คือแสงนะครับผมเราก็สามารถปรับแสงได้ว่าเราอยากจะตอนที่ mute ไมค์เนี่ยให้แสงมันเป็นสีอะไรตอนที่ไมค์มัน active ให้แสงเป็นสีอะไรครับอันนี้ก็ง่ายๆนะฮะต่อมามาที่ JBL Quantum TWS ก็คือหูฟังที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้ครับสำหรับ JBL Quantum TWS นะครับมาอันแรกก็คือเราสามารถปรับเสียงได้ครับก็แล้วแต่ครับใครที่จะชอบเสียง bass boost อะไรก็กดเข้าไปเลยเพราะเขามีโปรไฟล์ให้อยู่ครับอันนี้สะดวกสบายมากฮะแต่ผมจะใช้แฟลตละกันนะครับเราสามารถปรับให้หูฟังเราจากเป็นสเตอริโอธรรมดาครับกลายเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับอย่างที่ว่าไว้ครับว่าหูฟังตัวนี้มีไมโครโฟนในตัวนะครับเราก็สามารถปรับไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ได้เช่นกันครับอีกอย่างนึงครับเราสามารถที่จะปรับให้หูฟังตัวนี้รับสัญญาณจาก dongle หรือจะเป็นสัญญาณจากบลูทูธได้ด้วยโปรแกรมตัวนี้ครับอันนี้คือสะดวกสบายมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเวลาพี่ stream ไปด้วยแล้วก็ใช้ไมค์แล้วก็หูฟังนี้ไปด้วยจะเป็นยังไงครับเชิญเลยครับผม เราจะเล่นไปด้วยแล้วก็ยิงไปด้วยมาแล้วก็ใช้หูฟังของ JBL Quantum TWS นะครับเฮ้ย เออวุ้ยลุย ตีลังกาไปเลย ตีลังกาไปเลย เออผมว่าเสียงไมค์ออกมาดีนะ พี่รู้สึกได้พี่ว่าไมค์มันน่าจะออกมาเสียงแบบนุ่มๆอ่ะสบายๆอ่าแล้วก็เหมาะสำหรับทั้งพอดแคสต์แล้วก็ stream เกมอย่างผมด้วย เออ work อยู่ chill อยู่ นี่คือไมค์ JBL Quantum Stream นะครับ แล้วก็หูฟังที่ผมใช้ก็คือ JBL Quantum TWS นะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่ต้องใส่ headset นะ ใส่แค่นี้พอเล่นแค่นี้พอเล่นแบบว่าชิลๆสบายๆในวันหยุด ในวันที่ทุกคนไม่อยากมีอะไรมาหนักหัวอะไรเงี้ยแต่ส่วนหูฟังเนี่ยพี่ไม่สามารถที่จะโชว์ได้แล้วกันว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไง พี่จะอธิบายว่ารสชาติของเสียงนั้นมันนุ่ม แล้วก็มันมีเบสที่หนักสำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่า เอ้ย หูฟังตัวนี้มันเสียงมันยังไง อะไรประมาณนี้ นี่แหละครับ อันนี้คือที่พี่ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ก็เอาไปเล่นเกม เอฟ พี เอส ได้ มันแยกเสียงซ้ายขวาได้ดีอ่ะ เอาพูดง่ายๆแล้วกัน เออ ประมาณนี้ดีกว่า จบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ไอ้เจ้า เจ บี แอล สอง ตัวนี้นะครับ หรือผลิตภัณฑ์ทั่วไปของ เจ บี แอล ครับสามารถหาซื้อได้ที่นี้เลยครับผม ร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศ ทั่วประเทศเลยคืออะไรวะ โชว์รูมมาหาจากร้าน Sound City ทุกสาขาเลย ของแท้ต้องมีนี่ คิว อาร์ Code มาหาจากตรงนี้นะ และถ้าอยากซื้อออนไลน์เดี๋ยวพี่จะมีลิงก์ไว้ให้ เอาละยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ติดตามกันต่อไปกับ Basgamer สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอไปใช้หูฟังกับไมโครโฟนก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย เรื่องราคาว่าไงดี เดี๋ยวแปะราคาให้แล้วกัน โอเค Love you ไว้เจอกัน บ๊ายบาย